สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำเป็นแอปที่ช่วย ช่วยน้องหมาจากการโดนผึ้งต่อยแล้วเราก็เก็บสะสมเหรียญแล้วก็เอาเหรียญเนี้ยมาถอนเงินเข้า True Money Wallet ใครที่อุ๊ยใครที่เป็นสายเกมนะคะ หรือใครที่อยากจะลองเล่นก็ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป อันนี้คือการเล่นเกมของเขาจะเป็นแบบนี้ ส่วนหน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือหน้าตาของแอปมันจะเป็นแบบนี้นะคะเอาการหาเหรียญก็คือการปล้นตรงนี้ ปล้นเหรียญเพื่ออะไร ปล้นเหรียญให้ได้เพื่อที่จะอยู่ในหมวดภารกิจตรงนี้ แล้วเราก็จะได้รับเหรียญสำหรับการถอน ส่วนการถอนเงินของแอปเขาจะมีถอนอยู่สองอย่างก็คือข้างบนด้านซ้ายตรงนี้ ข้างบนด้านซ้ายตรงนี้การถอนของเขาจะเป็นการถอนโดยใช้น้ำผึ้ง ซึ่งยอดเงิน สองเค หรือ สองพัน ความคิดส่วนตัวนะนุ่นมองว่ามันยาก เพราะว่าบางคนบอกว่าจะต้องแนะนำเพื่อนให้ได้อย่างน้อยสิบคน บางคนบอกว่าเออจะต้องล็อกอินติดต่อกันห้าวัน พอเราล็อกอินติดต่อกันเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะมีภารกิจอื่นให้เราทำอีก ซึ่งตรงเนี้ยนุ่นมองว่ามันยาก ยากจริง แต่ถ้าอีกอันหนึ่งก็คือด้านข้างที่ติดกันตรงเนี้ย ตรงเนี้ยการถอนขั้นต่ำของแอปเขาจะถอนเริ่มต้นอยู่ที่สิบบาท ซึ่งมันง่ายกว่าแล้วก็ได้จริงแน่ๆ เพราะว่าเพียงแค่คุณไปเล่นเกม แล้วก็สะสมเหรียญให้ได้สิบบาทแล้วก็กดถอน ส่วนการหาเหรียญก็คือหาได้จากการเล่นเกมพวกนี้ การไปปล้นพวกนี้ ส่วนถามว่าแล้วเราจะได้เหรียญยังไงก็คือด้านล่าง นี่นะคะด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้จะมีงานประจำวันหรือภารกิจประจำวันให้เราอ่าเข้ามาดู นี่ ถ้าเราเข้ามาดูแล้วเราทำภารกิจตามที่เขากำหนดได้เราก็จะได้รับเหรียญตามที่เขาแจ้งไว้ไอ้อย่างเมื่อกี้ไปปล้นมาก็ห้าครั้งและยังไม่ได้เหรียญก็รออีกสิบครั้งรอให้อ่าโล่มันเต็มก่อนแล้วเราเข้าไปปล้นนะประมาณนี้นะคะ ส่วนอย่างอื่นเมนูอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะคะ แอปนี้เมนูของเขาก็ประมาณนี้อ่ะแนะนำเพื่อนการประกวดอันนี้ก็จะเป็นการจัดอันดับซึ่งเราน่าจะยาก แล้วก็ข้างบน ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่ออะไรที่เขาเรียกอะไรมันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรานะนี่เพราะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยโอเคอันนี้พื้นหลังอ่ะประมาณนี้นะคะ ส่วนการอัพฐานของเรา การอัพฐานของเราสำคัญ เพราะว่าถ้าเรา อัพฐานของเราให้เลเวลสูงเท่าไหร่ เราจะมี เขาเรียกอะไร เราจะมีพลัง เอ่อ เราจะมีฐานที่มันแข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อนคนอื่นก็จะไม่สามารถมาปล้นเราได้ แล้วเราก็จะมีพลังในการที่เราจะไปปล้นคนอื่น ซึ่งเหรียญที่เราปล้นได้มาก็จะเอามาอัพฐานพวกนี้แหละ นี่จะเอามาอัพฐานพวกนี้แหละ แต่ว่าเหรียญที่ใช้ถอนก็ได้จากการที่เราไปเล่นเกมแล้วก็สะสมเหรียญเอา เข้าใจไหมคะ งงไหม พี่อาจจะอธิบายงงนิดนึงก็ลองเล่นดูนะคะ ลองลองกดดูแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ เคยเล่นอยู่แล้ว เพราะว่า มีมาสักพักนึงแล้วล่ะแอปเนี่ย แต่พี่ยังไม่มีเวลาเอามาแนะนำก็ถ้าใครที่มีอยู่แล้วแล้วก็เล่นได้เท่าไหร่หรือมันถอนได้เท่าไหร่ก็เม้นมาพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมรู้สึกว่าเกมนี้มันยากเกินไปมันยุ่งยากเกินไปก็ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ หน้าโปรไฟล์มีบอกวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ เลือกเอานะคะว่าเราอยากจะเล่นอันไหน เราอยากจะสมัครอันไหน เราอยากทำอันไหนก็เลือกอันนั้นนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการมาแนะนำแอปใหม่ที่สามารถหาเงินเข้า True Money Wallet ได้ครั้งละ สิบ บาทเท่านั้น ใครอยากเล่นลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ